ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 นะครับอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับอัปเดตในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับของเกม Free Fire ในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในส่วนของไอเทมสัปดาห์นี้นะครับจะมีอะไรกันบ้างนะครับก็พร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปรับชมกันนะครับ ก็สำหรับที่ GM ส่งมาให้รีวิวนะครับเป็นในส่วนของเซตกระต่าย Evolution หรือว่ากระต่ายหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามาทั้งผู้ชายนะครับแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับทั้งในส่วนของเซตนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเซตสีส้มนะครับมาแค่2เซตนะครับเซตสีม่วงแล้วก็เซตสีส้มนะครับส่วนในส่วนของเซตสีแดงจะไม่อัปเดตเข้ามานั่นเองนะครับกิจกรรมก็เล่นได้ง่ายๆนะครับเล่น5ครั้งนะครับลดจาก75เพชรเหลือ37เพชรอะไรประมาณนี้นะครับสะสมโทเค็นเอาไปแลกนะครับแล้วก็กิจกรรมจะมาวันที่16นะครับเป็นกิจกรรมกาชารวงผึ้งนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมแจ็คกี้แจ็คเก็ตนะครับในส่วนของชุดอันที่มาใหม่นะครับน้องๆตั้งแต่วันที่15จนถึงวันที่29
Don't believe Shiro. When it comes
กันยายนนะครับก็เป็นกิจกรรมอันนี้เลยนะครับโอ้โหชุดผู้ชายโคตรเท่นะครับเป็นในส่วนของอีกหนึ่งคอลเลกชันนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาวันที่15 นี้แล้วนะครับคนไหนที่อยากได้นะครับก็เตรียมเพชรกันไว้ให้ดีนะครับในส่วนของกิจกรรมก็ยังเป็นความลับอยู่นะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบไหนนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับชุดผู้ชายนะครับก็ตัดมาดูอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับชุดผู้หญิงนะครับก็เป็นในส่วนของชุดนี้นะครับมีเอฟเฟกต์ทางแขนซ้ายนะครับแขนซ้าย เอฟเฟกต์เวลาวิ่งนะครับก็ตามนี้เลยนะครับคนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุดที่เป็นคอลเลกชันใหม่นะครับก็มาจัดกันในวันที่16 นี้นะครับและก็อีกหนึ่งเซตนะครับที่กลับมานะครับน่าจะเป็นกาชารวงผึ้งเหมือนกันนะครับไม่ก็เป็นตู้สะสม เหรียญกาชานะครับเป็นในส่วนของชุดมังกรนะครับแล้วก็ในส่วนของผู้พิทักษ์นะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็คนไหนที่อยากได้ในส่วนของกิจกรรมไหนก็เตรียมเพชรกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสัปดาห์นี้นะครับ ไปดูในส่วนของโหมดใหม่นะครับห้องสมุดสุดระห่ำนั่นเองนะครับก็เป็น กิจกรรมใหม่ของเรานะครับเป็นโหมดใหม่นะครับก็จะเป็นหน้ามุมมองแบบนี้เลยนะครับน้องๆเห็นแต่มือนะครับถ้าเกิดเข้ามาก็จะเหมือนแบบ PB เลยนะครับคนไหนที่เคยเล่น PB ก็น่าจะคุ้นๆกับแมปนี้นะครับเป็นแมปห้องสมุดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า PB แล้วก็ Free Fire เขาร่วมมือกันหรือว่ายังไงนะครับแล้วก็เอาแมปมานะครับก็โอเคนะครับก็จะเป็นมุมมองแบบนี้นะครับน้องสามารถซื้อไอเทมได้ตามที่น้องต้องการเลยนะครับ นี่พี่ก็เพิ่งมาเล่นอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็คนไหนที่ได้60 คิวก่อนนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะอะไรประมาณนี้นะครับ มีระเบิดแล้วก็ในส่วนของระเบิดควันให้นะครับ คนไหนที่นี่นะครับมีมันจะมีมุมยิงอยู่ตรงนี้นะครับ ใต้บันไดตรงนี้นะ ก็โอเคนะครับ คนไหนที่แบบมีเทคนิคอะไรในแมปนี้คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาลงไปเล่นนะครับนี่นะพี่ก็เห็นมีตรงนี้นะครับเห็นไหมมันติดหัวอย่างเดียวเลยนะ ใต้บันไดนะครับ ก็จะมีสะสมยาด้วยนะครับ จะสังเกตว่าในส่วนของโหมดนี้ไม่มียาให้นะครับ เราต้องวิ่งไปเก็บไอ้เขียวๆนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบมุมที่เรายิงได้นะครับ โอเคนะครับ ตัดมาที่ 21 คิวนะครับ เราก็นำอยู่แบบชิวๆเลยนะครับ นี่ อุ้ย อุ้ย ปืนแบบเบามาก ก็จะเป็นแบบมุมมองแบบนี้นะครับน้องๆ ก็คนไหนที่ชื่นชอบโหมดนี้ก็เข้าไปเล่นเยอะๆนะครับ เพื่อให้แบบ Free Fire บันทึกสถิติไว้นะครับ แล้วก็จะเอากลับมาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คนไหนที่เล่น PB ก็น่าจะคุ้นๆอยู่นะ นี่เราแบบบุกมาฐานเรา คือแบบมุมมองนี้แบบยิงยากมากนะ นี่ เบื่อแบบว่า <laughs> เป็นอมตะแล้วพี่ต้องตายเองนะ โอเค
มีตัวหนึ่งอยู่ด้านล่าง
ระเบิดควันแบบว่าอย่างสุดอะ มันเป็นมุมมองแบบนี้นะ มันยิงยากนะครับน้องเห็นแบบนี้มันยิงยากนะ โอ้โห เป็นกล่องไปแทนเลยนะครับ ปืนอารมณ์แบบปืนไม่แรงหรือเปล่านะ แล้วระเบิดมาจังหวะนี้ นี่ใช้ตัวละครนี้ก็โกงนะครับน้อง นี่แบบระยะใกล้ขนาดนี้แล้วยิงไม่โดนอ่ะ แต่เขายิงเราโดนงงมาก เห็นไหม โอ้โห เก็บ3เฉยเลย
มันเขี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
เราสามารถซื้อไอเทมที่เราต้องการได้เลยนะครับ ชิปเท่าไหร่ก็ได้นะ
เอาแย่ทำไมเนี่ย
โอเค คิดว่าปืนลูดดีกว่านะ ลูกซองมาชักแม็กชะ
ระเบิดเลย
อุ้ยนี่เห็นไหม โอ้โห แล้วเราก็ตายไปด้วยโดนระเบิดนะครับ นี่สามารถซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับน้องๆ โหมดนี้พี่ไม่มั่นใจนะครับว่าเปิดให้ถึงวันไหนนะครับ คนไหนที่อยากเล่นก็ ไปเล่นเลยนะครับน้องๆ คือมันมากโหมดนี้ อารมณ์แบบเหมือน PB เลยนะ
วะ
อุ้ย โอ้โห คนนี้เก่งจังอะ
เจ๊โดยเดินเพื่อน
โอ้ เราอยู่ที่สุดท้ายเลยนะครับ โอเค ก็น้องๆก็ลองไปเล่นดูนะครับ มีในส่วนของระเบิดควันนะครับ แล้วก็ระเบิดทำลายนะครับ 2 ระเบิด แล้วก็ในส่วนของปืนสามารถเลือกปืนไหนไปใช้ก็ได้นะครับ แต่พี่แนะนำให้น้องๆบุกฐานเขาเลยนะครับ แต่ระวังการเป็นอมตะนะ เพราะว่าเป็นอมตะแล้วเรายิงเขาไม่เข้านะ โอ้มุมมองแบบนี้เล่นยากนะครับน้องๆเล่นยากสำหรับพี่เล่นยากนะ น้องๆไม่รู้ว่าเล่นยากหรือเปล่า อย่า ทางเราน่าจะชนะนะนี่ ปืนไกลก็ดีนะครับ เอายิง เอ้า โดนตรงไหนอ่ะ น้องๆสังเกตตรงแผนที่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคนไหนที่แบบโดนระเบิดควันแล้วมองไม่เห็นนะ เราบุกฐานเขาเลยนะครับ เอาโดนไป56นี่บุกฐานเลยนี่ระวังเป็นอมตะแบบนี้นะครับ เราจะยิงเขาไม่เข้า เรียบร้อย เนี่ยอยู่ใกล้ๆอย่างนี้ยิงไม่โดนเลยนะ เดี๋ยวระเบิดลอยมาจังหวะนี้โดนหรือเปล่า โอ้โหไม่โดน เราขึ้นฐานเรายิงฟรีเลยนะครับนี่ นะ จะได้เก็บยาไม่ได้เลือดเต็มแล้วชนะแล้วนะครับ เราได้60ก่อนนะครับ ก็เป็นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับโหมดห้องสมุดนะครับคนไหนที่แบบเล่น PB มาบ่อยๆก็ลองมาเล่นโหมดนี้ลองเทสดูได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆ ก็ในส่วนของคลิปนี้พี่มารีวิวให้ประมาณนี้นะครับคนไหนที่ชื่นชอบนะครับกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมเข้ามานะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับ ส่วนโหมดห้องสมุดสุดระห่ำนะครับ คนไหนที่อยากเล่นก็รีบๆเข้าไปเล่นนะครับเผื่อ GM เอาออกนะครับ ก็มีระยะเวลาในกิจกรรมในการเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
What can I do to make you stay a little longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a little longer. You're making.